กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 65 นะครับ โค้งสุดท้ายแจ็คพอตแตกนะครับ หวยซองโค้งสุดท้ายแจ็คพอตแตกนะครับ ข้อมูลบนนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม เด่นบนนะครับให้หลัก 2 หลัก 6 นะครับ ให้หลัก 2 หลัก 6 นะครับ จับคู่เด่นบนนะครับ 2 ตัวนะครับท่านผู้ชม 2 3 2 4 2 7 2 8 6 3 6 4 6 7 6 8 3 ตัวให้มา 4 ชุดนะครับท่านผู้ชม 6 2 3 4 2 7 0 6 3 5 6 7 นะครับ ระวังเบิ้ลบนนะครับท่านผู้ชม 2 2 6 6 นะครับ ข้อมูลล่างนะครับ เด่นให้หลัก 1 หลัก 5 นะครับ เด่นให้หลัก 1 หลัก 5 นะครับ จับคู่ 2 ตัวล่างนะครับ 1 0 1 4 1 8 1 9 5 0 5 4 5 8 5 9 ระวังเบิ้ลล่างนะครับ 1155 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ โค้งสุดท้ายแจ็คพอตแตกนะครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับลาภผลพูนทวีนะครับ โดยศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับ โดยศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม หลักร้อยนะครับ หลักร้อยให้หลัก 3 หลัก 10 ให้หลัก 5 หลักหน่วยให้หลัก 8 จับคู่หลักร้อยนะครับ 32 34 37 หลัก 10 นะครับ 52 54 57 หลักหน่วยนะครับ 82 84 87 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับลาภผลพูนทวี โดยศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ กุยเซาะกราวนะครับ กุยเซาะกราวนะครับ 3 ตัวนะครับท่านผู้ชม บนนะครับ 6 7 1 6 8 1 7 6 1 7 8 1 8 6 1 8 7 1 2 ตัวบนนะครับท่านผู้ชม สูตรบนให้หลัก1นะครับบนนะครับ6 1 7 1 8 1เลขกันนะครับให้70นะครับ ล่างนะครับให้หลัก3มานะครับ36 37 38เลขกันล่างนะครับ47นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับกุยเซาะกล่าวนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับโชคดีมีโชคนะครับสวัสดีครับ